อนิจจา
爱，
ทนุถนอม
爱护，
รักทนุถนอม
爱惜，
ความรัก
爱心，
ปลอบใจ
安慰。
การติดตั้ง
安装，
ฝั่งทะเล
按，
ยึดกุม
把握，
แกว่ง
摆，
ครูประจำชั้น
班主任。
จัดการ
办理，
เก่ง
棒，
ตอนเย็น
傍晚，
บรรจุภัณฑ์
包裹。
ครอบคลุม
包含，
ซาลาเปา
包子，
บาง
薄，
ของล้ำค่า
宝贝，
ล้ำค่า
宝贵。
การเก็บรักษา
保持，
เก็บรักษาไว้
保存，
เก็บเอาไว้
保留，
ประกันภัย ชีวิต
保险，
รายงาน
报告，
ท้อแท้
悲观，
ด้านหลัง
背，
ฉาก
背景，
ผ้าห่ม
被子。
ระดับปริญญาตรี
本科，
ความสามารถ
本领，
ธาตุแท้
本质，
สัดส่วน
比例，
เช่น
比如，
อื่นๆ แต่ละคน
彼此，
โดยแก่นแท้ แล้ว
毕竟，
หลีกเลี่ยง
避免。
ต้องอย่าง แน่นอน
必然，
สิ่งจำเป็น
必须，
จำเป็น
必要，
บรรณาธิการ
编辑，
ประทัดจีน
鞭炮，
ก็
辩，
การอภิปราย
辩论，
วรรคตอน
标点。
เครื่องหมายสัญลักษณ์
标志，
ด้านภายนอก
表面，
แสดงออกอย่างชัดแจ้งว่า
表明，
สีหน้า
表情。
การแสดงออก
表现。
ตำแหน่งที่สาม
病，
ไวรัส
病毒。
แก้ว
玻璃。
พิพิธภัณฑ์
博物馆。
คอ
脖子。
ไม่จำเป็นต้อง
不必。
ดำเนินการต่อ
不断。
ไม่เห็นว่าจะ
不见得。
รำคาญ
不耐烦。
ไม่เป็นไร
不要紧。
เสริม
补充。
ผ้า
不。
กระสับกระส่าย
不安。
แย่แล้ว
不得了。
รู้สึกอาย
不好意思。
หลีกไม่ได้
不免。
มิฉะนั้น
不然。
ด้อยกว่า
不如。
ไม่เพียงพอ
不足。
แผนก
部门。
ขั้นตอน
步骤。
ทรัพย์สิน
财产。
เหยียบ
采。
การสัมภาษณ์
采访。
เลือกใช้
采取。
รุ้ง
彩虹。
การอ้างอิง
参考。
เข้าร่วม
参与。
ร้านอาหาร
餐厅。
ความพิการ
残疾。
ละอายใจ
惭愧。
สนามเด็กเล่น
操场。
กังวล
操心。
เล่มฉบับหนังสือ
厕。
ห้องน้ำ
厕所。
ทดสอบ
测验。
เคย
曾经。
ใส่
差。
แตกต่าง
差别。
ซ่อม
叉子。
หรือ
拆。
ผลิตภัณฑ์
产品。
บังเกิด
产生。
ระยะไกล
长途。
ความรู้ทั่วไป
常识。
คัดลอก
抄。
หันหน้าไปทาง
朝。
ราชวงศ์
朝代。
ผัด
吵。
ทะเลาะกัน
吵架。
โรง